สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่เป็นครั้งแรกของเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับที่ออกอากาศคู่ขนานนอกเหนือจากที่เป็นคู่ขนานเฉพาะกิจ
ค่ะ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนที่ผมไปสัญจรที่เกาหลีใต้ขณะนี้ท่านผู้ชมชมผมกุ๊กและเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ผ่านทางสองระบบนะครับทางช่องสาม Original หรือช่องสามอนาล็อกเดิมซึ่งรับชมกันปกตินะครับผ่านเสาอากาศก้างปลาและกระหนวดกุ้ง
ค่ะ
ขณะที่ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านดาวเทียมและเคเบิลทีวีก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง สี่สิบสาม นะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนสัญญาณรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะ ที่กล่องรับสัญญาณนั้นก็ชมได้ที่หมายเลข สามสิบสาม จำง่ายนะคะ
นะครับแต่กรณีของกล่องดิจิตอลคงจะยังเป็นส่วนน้อยอยู่นะครับขณะนี้โดยหลักท่านผู้ชมโดยส่วนใหญ่จะดูผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมและเคเบิลทีวีเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ก็ช่อง สี่สิบสาม นะคะ
ช่อง สี่สิบสาม แต่ยังคงมีหลายกล่องรับสัญญาณดาวเทียมหรือเคเบิลทีวีซึ่งในระยะเปลี่ยนผ่านช่วงแรกก็มีความกรุณาให้ช่องสามยังคงออกอากาศที่ช่องเดิมอยู่นะครับจนกระทั่งถึงระยะเวลาหนึ่งคงจะมีการเปลี่ยนแปลงกันต่อไปแต่ณขณะนี้ไม่มีประเด็นเรื่องจอดำเกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับสำหรับช่องสาม
ค่ะ
Original วันนี้จึงเริ่มต้นด้วยการออกอากาศคู่ขนานนะครับท่านผู้ชมครับเป็นครั้งสำคัญของช่องสาม Original และก็รวมถึงเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เวลาที่เริ่มต้นอย่างเป็นทางการรายการแรกที่มีการออกอากาศคู่ขนานเต็มระบบก็คือรายการคืนความสุขให้คนในชาติเมื่อช่วงสองทุ่มสิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับสัญญาณภาพจากช่องสาม Original เริ่มออกอากาศคู่ขนานในระบบดิจิตอลคู่กับ สามสิบสาม เอช ดี หรือ สี่สิบสาม ในกล่องดาวเทียมและเคเบิลทีวีเนี่ยนะครับรายการแรกที่ออกอากาศก็คือรายการคืนความสุขให้คนในชาติอย่างที่เห็นในภาพนี่นะครับท่านผู้ชมครับทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากที่ศาลปกครองกลางท่านได้ไกล่เกลี่ยนะครับคดีพิพาทระหว่างช่องสามกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ในการประชุมวาระพิเศษของกรรมการกสทซึ่งเชิญตัวแทนของช่องสามนำโดยคุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์เข้าร่วมในการรับฟังมติด้วยนะครับจากนั้นก็มอบหมายให้สำนักงานกสทช.ดำเนินการแจ้งมติให้ศาลปกครองและบริษัท บี ซี มัลติมีเดีย จำกัดทราบโดยทันทีก็เป็นนั้นว่าที่ศาลปกครองท่านไกล่เกลี่ยนะครับช่องสามยินดีจะออกอากาศในระบบคู่ขนานแต่ประเด็นเรื่องข้อกฎหมายซึ่งกสท.จะแก้ไขให้
ค่ะ
กสท.ก็ดำเนินการนะครับออกเป็นมติหรือคำสั่งกสท.
ให้บริษัท บี ซี Multimedia ซึ่งเป็นผู้ได้รับสัมปทานหรือรับใบอนุญาตของช่องสามดิจิตอลเนี่ยนะฮะก็คือช่อง สามสิบสาม เอช ดี และบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดซึ่งเป็นเจ้าของเนื้อหาของช่องสามออริจินอล นำสัญญาณภาพไปออกอากาศคู่ขนานแบบเดียวกับช่องเจ็ดและช่องเก้า เท่ากับกสทนั้นแก้ปัญหาติดขัดเรื่องข้อกฎหมายให้กับช่องสามแล้ว เมื่อวานนี้ช่วงเช้าก็มีการไปยื่นผังรายการหลักให้กับกสท ก่อนที่ในช่วงเย็นกสทก็มีมตินะครับ
ค่ะ
ด้วยมติสามต่อหนึ่ง สามท่านก็เป็นท่านที่ไป ให้คำอธิบายกับศาลปกครองนั่นเอง
ค่ะ
ขณะที่อีกหนึ่งท่านงดออกเสียงนะครับพันเอกนที สกลรัตน์ ส่วนอีกหนึ่งท่านนั้นติดภารกิจไม่ได้เข้าร่วมประชุม
พันตำรวจเอกทวีศักดิ์งามสง่านะคะ
เมื่อเป็นอย่างนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมาทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการหลังจากที่ได้ตกลงกันเอาไว้กับศาลปกครองกลาง
ค่ะ
สองทุ่มสิบห้าที่ผ่านมา ช่องสามออริจินอลจึงออกอากาศทั้งในระบบอนาล็อกและก็ระบบดิจิตอลผ่านช่อง สามสิบสาม เอช ดี อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านเสาอากาศก้างปลาและหนวดกุ้งจะเห็นสัญลักษณ์เฉพาะช่องสามอสมทเป็นสัญลักษณ์ช่องสามออริจินอลเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ารับสัญญาณผ่านช่องสามดิจิตอลก็คือ สามสิบสาม เอช ดี ก็จะมีสองสัญลักษณ์คู่กันนะครับ สองสัญลักษณ์คู่กันแบบนี้
แบบนี้เลยค่ะ
จุดนี้คือข้อแตกต่างแต่ว่าเนื้อหานั้นเหมือนกันทุกประการ ไปฟังเสียงคุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์เชิญครับ
ความตั้งใจในการที่จะ ช่วยนะฮะมีส่วนในการเปลี่ยนผ่านนะครับจากอนาล็อกไปเป็นดิจิทัลของบ้านเราเนี่ยก็ก็ก็สำเร็จลงนะครับก็ผมถือว่าก็เป็น win-win นะครับเราอาจจะต้องมีภาระในหลายเรื่องนะครับเนื่องจากว่าจะต้องไปจัดการกับทางผู้ประกอบการเดิมที่อยู่ในช่อง สามสิบสาม เอช ดี นะครับซึ่งก็อาจจะต้องมีการ ดูโปรแกรมดูความเหมาะสมอะไรนะฮะแน่นอนนะครับผลกระทบก็คงจะมีบ้างนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังพอมีช่องทางก็คือเรายังเหลือช่อง ช่องช่องยี่สิบแปดนะฮะยังมีช่องสิบสามที่เป็นช่อง Family นะครับก็คิดว่ามีปัญหาแต่ว่าน่าจะสามารถที่จะจัดการได้ครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ ช่องสามนั้นมีสี่ช่องออกอากาศนะครับแต่มีสามเนื้อหาของสามสถานีอาจจะเรียกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะเป็นคู่ขนานไปแล้วนะครับระหว่างช่องสามออริจินอล กับช่องสาม เอช ดี ขณะที่อีกสองช่องของช่องสามก็คือช่องสาม Standard Def หรือ เอส ดี
ค่ะ
ก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างออกไปนะครับเช่นเดียวกับช่องสาม Family ช่องสิบสาม
Family ค่ะ
ก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป ย้ำท่านผู้ชมในตอนต้นนี้ก็เพื่อที่จะได้บอกต่อกันนะครับว่า ขณะนี้ไม่มีประเด็นเรื่องจอดำอีกต่อไปแล้วนะครับถ้ารับชมมีข้อติดขัดตรงไหนอย่างไร จำ เอส เอ็ม เอส ของเราไว้นะครับ เบอร์ เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นหน้าจอ
สี่แปดสามแปดสามเก้าเก้าเนี่ยแหละค่ะบอกกันมาได้นะคะ
อ่าอาจจะถึงเวลาวันไหนมีปัญหาตรงไหนอย่างไรแจ้งผลการรับชมเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับผมจะให้ทีมงานเก็บข้อมูล และถ้าเป็นไปได้ก็จะได้ตอบคำถามนะครับเพื่อจะได้มีประเด็นว่าไม่มีประเด็นว่าจะรับชมตรงไหนติดขัดหรือไม่ประการใด ย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมในระบบเสาก้างปลาและหนวดกุ้งรับชมได้ตามปกติ
กดแบบเดิมเลยค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมในระบบที่ดูผ่านจานดาวเทียมและเคเบิลทีวีช่อง
ค่ะ
สี่สิบสาม
กดไปหาเราที่หมายเลขสี่สิบสามนะคะ
และกล่องดิจิตอลนะครับซึ่งเพิ่งเริ่มมีการแจกคูปองกันเมื่อวานนี้
ประมาณสักกลางเดือนประมาณสักวันที่ยี่สิบเนี่ยคงจะได้เริ่มเอาไปใช้กันเนี่ยนะคะ
อ่าก็จะอยู่ที่ช่องสามสิบสามนะครับ
ค่ะ
แต่เราพบกันเหมือนเช่นเคย